สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องจริงของคุณพ่อท่าเนาะค่ะเนาะเหตุการณ์จริงที่คุณพ่อท่าเพิ่นได้เจอมาเนาะค่ะบ่แม่นความฝันเนาะค่ะรอบนี้ค่ะ คุณพ่อท่าเพิ่น เป็นคนมีเส้นเนาะค่ะท่านผู้ชมมีเส้นเป็นร่างทรงเป็นหมอธรรมเนาะค่ะเนาะในรอบนี้ คุณพ่อท่านี่เพิ่นมักตัวเลขในใจแล้วค่ะมีตัวเลขในใจว่าเพิ่นมักตัวเลขตัวนี้แล้วค่ะแล้ว เรื่องเล่าวก็คือ ลูกสาวเพิ่นค่ะเดินทางมาจากกรุงเทพขี่รถมา แล้วก็ มาพ้องูเนาะค่ะมาพ้องูสามเทือสามโตค่ะมาพ้องูรถคันนั่นละที่พามาพ้องูค่ะรถลูกสาวเพิ่นแล้วก็ป้ายทะเบียนตัวนั้นละที่ตรงกันกับเลขของคุณพ่อเนาะค่ะเนาะป้ายทะเบียนที่ตรงกันกับเลขที่คุณพ่อมักแล้วก็ มีคนบอกมาพร้อมว่าให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อหมายเลขตัวนี้รถ หมายเลขทะเบียนตัวนี้นี่นะท่านผู้ชมค่ะก็คือเอียงมันกับมาเหมาะเจาะกันเบิดทุกอย่างคุณพ่อเพิ่นก็เลยให้เลขมาค่ะรอบนี้อันนี้คือเรื่องจริงเนาะค่ะเพิ่นก็บอกตัวเลขมาว่าตัวเลขตัวนี้ล่ะเพิ่นว่าแล้วตัวนี้ที่ว่าสิเป็นตัวใด สาวนี้กับบ่ผ่านเนาะสาวนี้ก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังเรื่องจริงกับ คุณพ่อท่าเลยค่ะไปค่ะไปรับชมรับฟังพร้อมกันกับสาวนิ้งค่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณพ่อท่าอีกครั้งหนึ่งัค่ะท่านผู้ชม
คร บนี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อท่าอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะพ่อท่าค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อท่าสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ กลับมาเจอกันกับคุณพ่อท่าอีกแล้วค่ะได้ยินว่า มีเรื่องสิเว้าให้ฟังอีกแล้ว เอฟ ซี เอ้ยจักสิว่าจังใดเนาะ
อืม
เหตุการณ์นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
บ่แม่นเรื่องราวความฝัน
บ่ บ่ได้เป็นบ่ได้เป็นความฝัน
เอ้า อืม
เป็นความคิดหรือว่า ความมันมามันโดนมันใจอยากให้ฮู้ให้เห็นเอาเองน่ะนะ
โอ้ มีเหตุการณ์มาดลจิตดลใจ
แม่น
โอ้เป็นจังไดคุณพ่อเว้าให้ฟังแหน่คุณพ่อ
คือพอมาตั้งแต่ไปรับปริญญาหลาน
ค่ะ
บ้านนี้ก็มา ส่งแล้วลูกส่งหลานแล้วก็ไปเฮียนเพิ่น บ้านนี้หลานก็เลยไปอยู่เฮียนเพิ่นน่ะ เพิ่นเอาขี่รถเข้ามาก็มาเห็นบ้านนี้ก็เลยว่าห่วย เรียกรถนี่มันมันสิก็คือเพิ่นเพิ่นคิดบอกเขานั่นล่ะ
ค่ะ
เออ ก็เลยบอกกัน ยายว่ายายไปไทยเอาเลขกันไทยรถไว้แน่ว่าซั่น
ถ่ายรถรถรถยนต์บ่คุณพ่ออืม
แม่นรถเก๋งนั่นล่ะ
รถเก๋ง
เออ เก๋ง
โอ้ค่ะ
บ้านก็เลยบอกยายไปถ่ายเอาไว้ถ่ายไว้เห็นหนังว่าห่วยจักล่ะฮะมัน เลขออกว่าซั่น
อืมคุณพ่อนั่นว่า
เออ แม่น
ค่ะ
เลยบอกเพิ่นว่า มันก็เลยเพิ่นก็เลยไปถ่ายมาไว้ให้เออ
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเลข อยู่กับรถ
อืม
บ้าน ก็บ่ได้บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ลงหยังมันนั่นคือ
คือ
อยากบอกเอาโลด
อืมมันเหมือนว่ามีอิหยังมาแบบว่าเฮ็ดให้เราดลใจว่าต้องไปเบิ่งป้ายรถทะเบียนรถเก๋งคันนี้
แม่นมา เออ มันก็คือ คือมีแนวมากคือคือตอนพอส่งจังสีนามันสิมีแนวเข้ามาว่าเออ
ค่ะ
อยากมาบอกเฮา
อื
เออ
ม ค่ะ
เลยได้ว่าบอกคนไปทายไว้
ค่ะ
แต่ว่าบ้านนี้ผู้หลานนี่มามื้อนี้ เพิ่นกับพากันไปรดน้ำมนต์ก็ขี่รถคันนี้ล่ะไปก็ยังว่าเพิ่นไปฮอดหลวงพ่อพุ่นหลวงพ่อก็เลยว่า บาดเพิ่นลงมาแล้วมันก็บอกหลานนั่นว่าให้ไปอัน ซื้อเลขตัวนี้ไว้ให้เด้อล่ะ
อื
เพิ่นก็ว่าจังซี่นะ
ม
มันก็เลขตัวเดียวกับตัวที่พ่อเห็นนี่
เลขทะเบียนรถนี่ล่ะ
ตัวเดียวกันนี่ล่ะคันเดียวกันนี่ล่ะ
โอ
ว่าเพิ่นกลับมาก็ยังว่าเพิ่นว่ามาพ้องูสามตัวนะ
้ พ้องูสามตัว
แม่น
โอ้
เออ
ย
ก็รถคันเดียวนี่ล่ะ
จะไปพอทีนึง
ตัวที่ที่ท้ายนี่
งู
เพิ่นก็มา เพิ่นเห็นนั่นเพิ่นก็มายกข้อใส่
อืม พ้อสามตัวในเทื่อเดียวหรือพ้อ
บ่
คนคนละเทียแต่ว่ามือเดียวกันมือนี่
โอ้พ้อพ้อคนละเทื่อ
อ่า
แต่ว่าในมื้อเดียวกันนี่พ้อพ้อสามเทื่อ
มือเดียวกัน แม่น
แต่เสาพอตัวหนึ่ง
โอ
เออ้
ค่ะ
กลับมาพอสอง
เออกลับมากลับมาพออีกสองตัวตัวสุดท้ายนี่มันสิใหญ่กว่าหมู่
อืม โอ้
เออแต่ว่ามันยกข้อมาใส่รถนี่
เหมือนว่าจะมีแนว
เออ
มาดลจิตดลใจให้สื่อสื่อสารเรานี่ล่ะเนาะคุณพ่อว่า
นั่นล่ะเออ
เกี่ยวแก่กับป้ายทะเบียนรถคันนี้
แม่นเกี่ยวแกก็ไปรถตัวนี้หลวงพ่ออยู่พูนแล้วก็บ่ฮู้
อื
เออแต่ว่าบาดเรามาเห็นเห็นลงมาแล้วก็มาสี่ใช่ว่าให้
ม
ซื้อไว้เราว่าซั่นนะ
ซี้ใส่ทะเบียนรถอีกคือกัน
แม่นสี่ใจคือกัน
โอ้
เออ
บาดนี้
บาดนี้พ่อมาได้พูนโอนหลานมาได้พูน บาดเขาก็มาพ่องูอีกสองตัวเออแต่เช้าพอตัวนึงกลับมาพอสองนะเออมันก็รถคันเก่านี่ล่ะ
โอ้ ในรถคันเดียวกันนี่ล่ะ
เออ
คันเก่านี่ล่ะ
อืมแต่ว่าแต่ตอนพอเห็นนั่น
บาดนี้
หลานขี่เขามาเฮียนน่ะแต่ ตอนมาแต่เวลาไปลิ้นยาน
มาแล้วไม่รอไม่รอ
มันก็ขึ้นมาก็เองมาเนี่ย
กลับไปลูกกลับแม่
คุณพ่อก็คิดมักเอาเองป้ายทะเบียนรถคันนี้
เออ แม่น
บาดนี้
แต่แต่หลานบ่ทันได้ไปหาอันหลวงพ่อ
ค่ะ
แต่เห็นเขาไปหากัน
อย่า
ค่ะ บาดนี้ก็มาบวกกับที่หลวงพ่อเพิ่นซี้ใส่
แม่น
เลขทะเบียนรถ
แม่น
บาดนี้ก็มาบวกกันเข้าไปอีกกับว่าเห็นงู
แม่น
สามเทื่อนี่ในมื้อเดียวนั่น
สามเทื่อ แม่น
โอ้
ก็รถคันเดียวนี่ล่ะเออ
รถคันเดียวนี่ล่ะที่พ้องูนี่
เออ
สี่ห้าสาม
บาดนี้ในความรู้สึกคุณพ่อก็มีลางสังหรณ์ว่าเลขทะเบียนรถคันนี้ล่ะแม่นเลย
อืม แม่น
อืมเป็นตัวใดล่ะคุณพ่อบาดนี้
ถ้าคืองวดนี้เนาะเพราะว่าทะเบียนรถมีสี่ตัวเนาะ
ค่ะ
เออ มันสิ ตัวหน้ามันนี่ก็คือสอง ศูนย์ห้าสาม
สองศูนย์ห้าสาม
แม่น
บาทนี้คุณพ่อมักตัวใดในความรู้สึกมีบ่ลางสังหรณ์ว่าตัวใด มันสิออก
ตัด
ตัดเอา
ตัด
วนเอา
ตัดครึ่ง
ตัดเคิง
เออ
จะเอาเป็นทั้งหน้าก็ได้ หรือว่าทั้งหลังก็ได้แต่ว่าให้ตัดเคิงแยกออกไป
แม่น สองเออสองศูนย์
สองศูนย์ศูนย์สอง ห้าสามสามห้า
สอง นั่นน่ะ
โอ
อ่า
้
ตัดตัวนั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
คุณพ่อเพิ่นว่า
ถ้าถ้าอยากได้สามเฮาก็คันเฮาสิเสี่ยงก็คือ
อืม
สอง ศูนย์ห้า สามห้าศูนย์
สองศูนย์ห้า
โอ้
คันสามตัวนี่ก็คือสองศูนย์ห้า
กลับ
ห้าศูนย์สอง หรือว่าศูนย์ห้าสาม
เออ นั่นละกันคือเฮาสิ
อืม
กันเฮาสิเอาสาม
ค่ะคันสิเอาสามตัวก็เอาเป็นศูนย์ห้าสามหรือว่า
เออ
สองศูนย์ห้าจังสิให้วนอยู่ในนี้ละ
แม่น แม่น
โอ้ค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมวนเอา
แต่ว่ามันพอบ่มาคือ คืออันนี้เนาะ เลขตัวนี้ ก็คือว่าอยากให้ตัดนั่นคือว่าย่านมันลงล่าง เออบ่มั่นใจว่ามันสิขึ้นเทิง
อืม คุณพ่อนี่ในความรู้สึก
เออแต่ว่า คู่นั่นน่ะมั่นใจว่ามันสิขึ้นเทิง
โอ้ค่ะ
เออ
ตัวนี้นี่คุณพ่อว่าจะมาทางล่างหลายกว่า
แม่น
แต่ว่าชุดแรกที่ให้ไปนั่นน่าจะเป็นบนมากกว่า
แม่น
โอ้ ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องเล่า
เออ
เหตุการณ์จริงเนาะคุณพ่อเนาะที่เกิดขึ้นจริงในมื้อนี้ละเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นจริง
หลังจากที่ไปทำบุญอยู่วัดมาเจองูสามเทื่อในมื้อเดียวค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ในความรู้สึกของคุณพ่อเพิ่นก็เป็นหมอธรรมหมอทรงเนาะรักษาคนป่วยก็เหมือนมีอีหยังมาดลจิตดลใจค่ะให้ไปเบิงป้ายทะเบียนรถก็เลยให้หลานสาวไปถ่ายป้ายทะเบียนรถมาให้เบิง
อ่า แม่ แม่
เนาะค่ะคุณพ่อเนาะนี่ก็เป็นความรู้สึกลางสังหรณ์คุณพ่อค่ะเพิ่นก็เป็น คนทรงอยู่ในถ้ำในศีลในถ้ำเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
มีของรักสมรักษาอยู่ในโตนั่นล่ะคันมีอีหยังนี่ก็สิ หูก่อน หูถึงเหตุการณ์มีอีหยังมาดลจิตดลใจบอกเฮาก่อน
แม่
อืมค่ะท่านผู้ชมจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของคุณพ่อท่าเนาะค่ะเนาะเป็นเหตุการณ์จริงค่ะท่านผู้ชมเรื่องนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อท่าหลายๆค่ะที่แบ่งปันแนวัทางเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่
คร บ ครับ
ขอบคุณค่ะพ่อทาค่ะก็มาสรุปตัวเลข
ะ
ของคุณพ่อท่าเนาะค่ะตัวนี้เหตุการณ์จริงค่ะบ่แม่นความฝันเนาะค่ะเนาะค่ะพ่อท่าเพิ่นก็ให้ตัวเลขป้ายทะเบียนรถมาเนาะค่ะเนาะสองศูนย์ห้าสาม สองศูนย์ห้าสาม เลขสองโตวค่ะสองศูนย์ สองศูนย์ ห้าสาม ห้าสามให้ท่านผู้ชมไปตัดเอาเนาะเพิ่นว่าค่ะมักตัวใดชอบตัวใดก็จับตัวนั้นใส่กันตัดเอาเนาะค่ะเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่แต่คุณพ่อท่าเพิ่นว่า เพิ่นมั่นใจอยู่เนาะค่ะแต่ว่าก็ย้านมันลงลางเพิ่นว่าท่านผู้ชมก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะค่ะเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับคุณพ่อท่าเนาะค่ะเนาะค่ะงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ